ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ช่องลาว55 channel นะคะ สูตรหวยลาวคุณยายนะคะ เราก็มาตามต่อเนาะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรยาวนะคะ ก็ สูตรของคุณยายเข้านะคะ เข้า ที่ผ่านมาเข้า 47 ตรงๆเลยเนาะ ตามต่อนะคะ ค่ะ สูตร หวยลาวพัฒนาคุณยายนะคะ อันนี้ก็คือสูตรยาวเนาะ สูตรยาวนะคะ สามตัวบนนะคะ ก็จะมี 876 987 098 109 210 321 432 543 654 นะคะ ชุดล่างนะคะ 58 69 70 81 92 03 14 25 36 นะคะ คุณยายจะเน้น 5 ชุดนะคะ สูตรยาวคุณยายจะเน้น 5 ชุด 77 66 76 58 45 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะ อันนี้ก็คือสูตรยาวเนาะ